นี้เราจะมา พูดถึง พระเจ้าตรัสว่ากิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์ มัน มันเกิดทุกข์ได้ยังไง ตอนนี้ก็คือ กิเลสทั้งหลายเนี่ยก็คือโลภะโทสะโมหะราคะ สี่ตัวเนี่ยโลภะกับราคะนี่ตัวเดียวกัน โลภะนี่เป็นกิเลสตัวแม่ คนเราตั้งแต่ไม่ว่าจะอะไรขึ้นมาเราต้องมีโลภะก่อน โลภะ อยากได้ อยากได้อยากดีอยากมีอยากเด่น ความอยากทั้งหลาย พอไม่ได้ดังใจ โมหะก็ขึ้น โทสะขึ้นก่อน โทสะไม่ได้ดังใจก็โทสะโมโหอารมณ์เสียหงุดหงิด โทสะขึ้นนะทีนี้โมหะก็ตามมา คุณคิดอยู่ตลอดหลงในยึดอารมณ์ อารมณ์โลภอารมณ์โลภอารมณ์โกรธผ่านมา คุณคิดอยู่ในใจตลอด หาโอกาส บางทีไม่ได้ดังใจก็ คิดว่าเดี๋ยวต้องมีโอกาสเมื่อไหร่จะต้องแก้แค้นมัน จะต้องทำให้มันเสียใจ จะต้องเอาให้ได้ หลงในอารมณ์หลงคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเออ คิดที่จะแก้แค้นคิดที่อยากจะได้ รอเวลารอโอกาส ถามว่าใครทุกข์ก็ตัวเองนี่แหละทุกข์ คุ้นคิดอยู่ตลอดเวลา เกิดอะไรขึ้นมาขณะนั้นใจ เป็นอกุศลตลอด ตายไปตอนนั้นจะไปอยู่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าถึงบอกกิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์ เราต้องคิดพิจารณาแล้ว ความโลภถ้าเรา มีกิเลสทั้งหลายทั้งโลภะโทสะโมหะราคะ เราสามารถผิดศีลได้หมดทุกข้อเลย เกิดว่าเรามีความโลภ โลภะกับราคะ อยากจะได้ของคนอื่นอยากจะได้ ทรัพย์สมบัติของคนอื่นต้องหาทางละ ทำยังไงเพื่อจะเอาของเขามา บางคนถึงกับไปฆ่าเขาฆ่าเจ้าทรัพย์ ฆ่าเขาเพื่อจะเอา ทรัพย์สมบัติของเขามา ก็ผิดศีลไปละไม่คิดถึงบาปบุญคุณโทษละ โลภะมันขึ้นขึ้นใจอยากจะได้เกิดความอยากอย่างเดียว อยากจะได้ของเขาฆ่าเจ้าทรัพย์เอาสมบัติมันมา ผิดศีลผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมาย โดนจับได้ไปไหนก็ติดคุกติดตาราง บางคน อยากจะได้ลูกเขาเมียเขาสามีเขา ทำทุกวิถีทางเหมือนกัน อย่างที่เขาว่า ฆ่าผัวมันเสียเอาเมียมันมา โดนจับได้ก็ติดคุกติดตารางเหมือนกัน และใครทุกข์ก็ตัวคนทำนี่แหละทุกข์ สุขนิดเดียวคิดว่าเป็นความสุข แต่จริงๆมันไม่มีสุขเลย มีแต่ คิดแต่ จะฆ่าเขาจะเอาของเขา โลภะเต็มๆ มีทั้งโลภะราคะ ถามว่าใครทุกข์ก็ตัวเองนั่นแหละทุกข์ ก็คิดว่าตัวเองเป็นความสุขได้มาแล้วคิดโอ้ มีความสุขเหลือเกินที่เราได้มา ไม่ว่าจะได้ทุกทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้ทรัพย์สมบัติหรือได้สิ่งของที่ตัวเองต้องใจมาเป็นของตัวเอง สุดท้ายใครทุกข์ก็ตัวเองนี่แหละทุกข์ โลภะโทสะโมหะราคะ ตัวเนี้ยเป็นกิเลส ที่มันบางคนก็เยอะ บางคนก็น้อย มันแล้วแต่การฝึกปฏิบัติของเรา ถ้าเรามีฝึกปฏิบัติ รู้ว่าเอาอันไหนอยากได้ของคนอื่นเขา เขาก็เอากลับมาที่คิดกับตัวเองว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นของเราคนอื่นอยากได้ของเราเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง ต้องคิดเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราต้องมีความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อันไหนที่มัน มันจะเป็นของเรา มันก็เป็น ไม่ต้องไปโอ้แย่งชิงมา ใครๆก็คิดเหมือนตัวเอง เราต้องเอาตัวเอง เอาคิดถึงเขาใจเรา เราก็จะผ่านโลภะโทสะโมหะราคะตัวนี้ไปได้ ว่า คนที่บางคนกิเลสเต็มๆอย่างเงี้ย เพราะหนึ่งเขาไม่มีปัญญา เขาคิดว่าอ๋อ อยากจะได้ก็เอามาเลย แย่งชิงมา มันเป็นการผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมาย เนี่ยพวกเราเนี่ย มาปฏิบัติเนี่ยเราจะรู้อะไรผิดอะไรถูก แต่คนไม่ปฏิบัติเขาไม่รู้หรอก สิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด อยากได้แย่งชิงมา เอามาเป็นของตัวเอง ไม่ได้ เอามาแย่งชิงไม่ได้ ก็คุ้นคิดอยู่ตลอดเวลา หาโอกาส อยู่ในคุ้นคิดในใจตลอด ใครทุกข์ก็ตัวเองนี่แหละทุกข์ ใจ หมักหมมกิเลสหมักหมมอยู่ในใจ หน้าตานี่เราจะรู้เลยว่าใคร เป็นคน แบบ อยากจะได้ของคนอื่น เราจะรู้ว่าคนเนี้ยหน้าตาเขาเราจะมองออก คนเนี้ยมันมีความโลภเยอะ บางทีก็แสดงออกมาทางสีหน้าการกระทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ตัวเนี้ยเราต้องลดน้อยถอยลง เพราะโลภะโทสะโมหะราคะเนี่ยมันเป็นตัวสกัดกั้น ไม่ให้เราได้มรรคได้ผล มันทำให้เรามีทุกข์ พระพุทธเจ้าก็บอกกิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์ ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ ผ่านโลภะโทสะโมหะราคะไปได้ ตัวนี้มันก็กลับไปที่นิวรณ์ห้าประการอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราปฏิบัติเราต้องผ่านนิวรณ์ห้าประการให้ได้ นิวรณ์ห้าประการก็มีอะไร โลภะเนี่ยมาก่อนเลยตัวแม่ ความโลภมาก่อน โลภทุกอย่าง อยากได้ไปหมดบางคนนี่โอ้ไอ้นู่นก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอา ใครมีอะไรก็อยากจะมีไปหมด ไม่ได้คิดว่าบางคนที่เขาบอกว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง คนรวยเขาอยากจะซื้ออะไรก็เรื่องของเขาแต่ตัวเองไม่มีอยากจะได้เหมือนเขา ทำทุกวิถีทางไปกู้หนี้ยืมสิน สุดท้ายเป็นเป็นยังไงใครทุกข์ก็ตัวเองนี่แหละทุกข์ เราก็ได้เท่าที่มียินดีเท่าที่สิ่งที่เราจะได้ แค่ไหนแค่นั้นเราไม่มีเรามีน้อยเราก็ใช้ตามน้อยของเราไป เราอย่าให้ทุกข์อย่าให้เกิดทุกข์ เพราะความอยากเนี่ยมันทำให้เราเกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องผ่านมันให้ได้โลภะเนี่ยตัวโลภะตัวแม่แต่ถ้าเราตัดความโลภได้อย่างอื่นเราก็ไม่มีละ แม้ถ้าเราตัดความโลภ โลภะกับราคะได้บางไอตัวราคะเนี่ยอยากรักสวยรักงาม อยากจะได้สิ่งของต้องใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดได้ตัวนี้ ถ้าเราไม่มีโลภะเราก็ไม่มีราคะ ไม่มีไม่มีโลภะเราก็ไม่มีโทสะไม่มีโมหะ ตัดตัวแม่มันไปก่อนลูกมันก็สบายสบาย ถ้าเราไม่มีความโลภเราอยากเราไม่มีความอยากได้ถึงเขาให้ไม่ให้เราเราก็ไม่มีไม่ไปโกรธเขา เราไม่ไปคิดแค้นเขาถ้าเราไม่ได้มันเขาไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ให้ไม่ให้ก็ไม่เอา พอไม่เราไม่เอาปุ๊บ โมความโมโหโทสะเราก็ไม่มี โมหะความหลงคุ้นคิดที่จะเอาของเขาเราก็ไม่มี เราก็มีความสุข ถึงแม้ว่าเราจะมีน้อยก็ใช้น้อยของเราไป เราไม่มีความโลภที่อยากจะได้ของคนอื่นเขา ไม่มีความโลภปุ๊บ โทสะเราก็ไม่ขึ้นความอยากเราก็ลดลง เห็นก็เห็นสักเห็นอย่างที่บอกมันก็กลับเข้าไปในอายตนะอีก เห็นสักแต่ว่าเห็นเห็นแล้วเราต้องพิจารณาก่อนนะ ที่ความที่เราบางคนเราเห็นปุ๊บเนี่ยอยากได้เราคิดเราคิดพิจารณาก่อนเลยทำไมเราถึงมีความอยากจะได้ เราจะอยากได้ไปทำอะไรเราต้องดูก่อน ให้คิดพิจารณาก่อนใหม่ๆอย่างเงี้ยค่อยๆตัด ค่อยๆตัดทีละเรื่องทีละเรื่องเห็นปุ๊บ จิตมันอยากได้ เราพิจารณาก่อนเลย ทำไมเราถึงอยากได้ พิจารณาก่อนนะอยากได้เพราะอะไรตัวนี้อยากจะได้เพราะอะไร คิดพิจารณาก่อนเลยอ๋อ มันมีประโยชน์สำหรับเราไหม แล้วมันจำเป็นสำหรับเราไหมบาง เอาคิดง่ายๆบางทีอยากจะได้โอ้โหเสื้อตัวนี้สวยจังเลย เราก็พิจารณาก่อนเลย เออเราจะไปใส่ไปที่ไหน ใส่ไปงานอะไร ไม่ใช่ว่าอยากได้ซื้อเก็บไว้ในตู้ไว้ตรงนั้นไว้ดู มีความสุข เราก็ไม่ได้ไปไหนนี่เราไม่ได้ไปไปไปงานไปการที่ไหนที่จะต้องมาใส่เสื้อผ้าแบบนี้ มันไม่มีประโยชน์สำหรับเราเราก็ตัดทิ้งไปอ๋อ เอาไปก็ไม่มีประโยชน์เสียเงินเสียทองเห็นไหม เราก็ตัดความโลภของเราได้นะโลภะราคะตัวนี้เราก็ตัดได้ละ เราก็ไม่กุ่นอยากจะได้เพราะไม่มีเงินโหบางคนอยากจะได้มากตอนนี้อยากจะได้อยากจะได้สวยงามๆจะใส่ไปตรงนู้นตรงนู้นปรุงแต่งไปแล้วว่าเออตัวนี้เสื้อตัวนี้สวยเราจะไปงานแต่ง หรือไม่จะไปงานบุญโอ้โหไม่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ไป แต่ถ้าเราตัดปุ๊บเราจะรู้ว่าโอ้มันไม่มีประโยชน์สำหรับเรา ซื้อมา เปลืองเงินเปลืองทองเปล่าๆกิเลสเราจะลดลงเลยว่าเออไม่มีประโยชน์สำหรับเรา ตัดทิ้งไปตัวนี้ ความโลภเราก็ไม่มีพอความโลภเราไม่มีเห็นไหม โทสะเราก็ไม่ขึ้น โมหะเราก็ไม่ขึ้นไม่มีไม่คุ้นคิดอ่ะตัดทิ้งตัดไปเลย เราก็ใช้ชีวิตปกติของเรา แต่บางคนโอ้โหไม่ได้นั่นก็เอาให้ได้หาทุกวิธีทาง บางคนไม่มีเงินโอ้โหต้องไปหยิบยืมคนอื่นเขาเพื่อจะความอยากของตัวเองซื้อมาได้ประโยชน์ไหมก็ไม่ได้ประโยชน์เห็นไหมบางคนโอ้โหไม่ได้ คิดแค้นอยู่ทำไมเราจนไปโทษพ่อโทษแม่อีกทำไมพ่อแม่เราไม่เหมือนพ่อแม่คนอื่น พ่อแม่คนอื่นลูกอยากได้อะไรซื้อให้หมดแต่ทำไม เราอยากจะซื้อทำไมพ่อแม่ไม่มีเงินโทษอีก จนแล้วยังจะให้เรามาเกิดอีกว่าไปนุ่นคิดก็ไปนุ่นคิดแค้น แค้นใจตัวเองแค้นพ่อแม่ เต็มเต็มเลยถามว่าโลภะเต็มเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามพิจารณาก่อน ความทะยานอยากทั้งหลาย บางคนเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลย อยากจะได้อยากจะได้ต้องเอาให้ได้ แล้วใครทุกข์เพราะตัวเองนี่แหละทุกข์ พระพุทธเจ้าก็บอกกิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์ แต่ถ้าเราตัดกิเลสตัวนี้ได้เราไม่อยากได้แล้วตัวนี้เราความโลภของเรา ใส่ไปอีกหน่อยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรใส่ไปเดี๋ยวซื้อไปมันก็ เปลืองเงินเปลืองทองเปล่าๆเอาเงินไปใช้ที่จำเป็นดีกว่าคิดได้อย่างเงี้ย เสื้อผ้าของเรายังใช้ได้อยู่ อย่าไปเอามันเลย ไม่มีประโยชน์ เราก็ตัดตรงนี้ได้ โลภะราคะเราก็ลดลง แทบจะไม่เหลือเลยเพราะเราไม่เอาอะไรละ โทสะเราก็ไม่มีโมหะเราก็ไม่มี เราจะมีความสุขมากเห็นไหมแค่เราตัดโลภะตัวเดียว อีกสามตัวนั่นนะ มันก็หยุดหมดเห็นไหมแค่หยุดตัวแรก หยุดโลภะตัวเดียว อย่างอื่น มันก็หยุดหมด เพราะฉะนั้น โลภะเนี่ยเป็นกิเลสตัวแม่ถ้าเราตัดตัวแรกได้ ตัวอื่นๆมันก็ดับไปหมดถ้าดับตัวแรกได้ตัวอื่นดับหมด เพราะฉะนั้นพวกเราไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เราต้องดับตัวแม่มันก่อนความโลภทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าโลภเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์สินสลิงคารต่างๆอยากได้ เราต้อง พรหมวิหารสี่เราต้องมี ถ้าเราอยากจะได้ของคนอื่นพิจารณาก่อนนะของของเขาอย่าไปเอาของเขาเลย ถ้าเราตัดความโลภได้เราก็เป็นคนที่มีพรหมวิหารสี่ศีลห้าเราก็บริสุทธิ์ อันแรกเลยฐานของเราดีไหมศีลเนี่ย เป็นฐานของทุกอย่างเพราะเราศีลดีจะทำให้เรามีสมาธิดี พอมีสมาธิดีปัญญาเราก็จะดี เราก็จะกลับมาคิดพิจารณาอีกว่าเออ โอ้เราโชคดีนะที่เราไม่มีความโลภ โอ้เราตัดได้เราก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวเองโอ้นี่เรานี่ดีเรา เรานี่เป็นคนดีคนหนึ่งเหมือนกันนะเราไม่มีความโลภ โลภะโทสะโมหะราคะเราไม่มีศีลห้าเราก็รักษาได้นะพรหมวิหารสี่เราก็มี ไหมเราก็ได้หนึ่งใน ข้อหนึ่งของคุณสมบัติพระโสดาบัน ทำไมเราถึงมีความเชื่อแบบนี้ศีลเราดีเพราะอะไรโอ้เราเชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราก็รู้ว่า ฟังรู้รู้คำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกเออกิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์นะเราทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า เราเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราก็ได้คุณสมบัติอีกหนึ่งข้อของพระโสดาบันนะ และทีนี้อะไรอีกข้อหนึ่ง ละสกายทิฏฐิ ก็คือ ให้รู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่ของกายนี้แล้วก็อ๋อโลภไปก็ไม่มีอะไร สุดท้ายเราตายไปเอาไปอะไรไม่ได้สักอย่างเลย เพราะเราเกิดมาเราจะโลภมาโลภโมโทสังไปทำไมเยอะแยะ เราใช้เท่าที่จำเป็น เราจะรู้ว่าอ๋อเราตายไปเอาอะไรทรัพย์สมบัติอะไร เอาไปไม่ได้สักอย่างเราก็จะเอาบุญกับบาปแค่นั้นที่ไปได้ เราก็จะรู้ว่าโอ้ มันไปมันเอาอะไรไปไม่ได้จริงๆเราก็จะรู้แล้ว กายเนี่ยเราก็จะละกายได้เพราะเออ แม้แต่กายนี้เราเอาไปไม่ได้เลยนะคนเราเห็นเราก็เห็นทั่วไปว่า คนที่เขาตายตายไปอ่ะไม่เห็นใครบางคนโลภมากรวยมาก ตายไปเขาเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง เราจะคิดพิจารณาเป็นว่าความแค่เราตัดความโลภตัวเดียวเนี่ยแหละเรา ได้คุณสมบัติ พระโสดาบัน สามข้อเราได้เต็มเต็มเลยไหม เรารู้แล้วคนเราโลภไปตายไปเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง ทุกคนตายหมดเกิดมาต้องตายหมดเราก็ต้องตายคนอื่นตายเราก็ต้องตายหมดไหมเราละได้ว่าเออสุดท้ายเราตายไปเราเอาอะไรไปไม่ได้ เราก็ได้คุณสมบัติอีกข้อหนึ่งของพระโสดาบัน แค่เราตัดความโลภตัวเดียว เราก็สามารถ เป็นพระโสดาบันได้ ให้รู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเราไหมเราจะโลภไปทำไมอ่ะ แม้แต่ร่างกายของเรายังยังตายเลย แล้วความโลภอย่างอื่นเรายังจะเอาอีกเหรอ เพราะเราก็จะไม่มีความโลภเพราะเรารู้ว่าอ๋อเราต้องตายเราก็ได้คุณสมบัติข้อหนึ่งแล้ว เราได้คุณสมบัติทั้งสามข้อของพระโสดาบันแล้ว แค่เราละความโลภตัวเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าบอกกิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์เห็นไหมถ้าเราตัดความทุกข์ตรงนี้ได้รู้ว่าอ๋อกิเลสเนี่ยตัวเนี้ย โลภะตัวเนี้ย ทำให้เราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดมีเวรมีกรรม จองเวรจองกรรมกับคนอื่นเขา ถ้าเราตัดความโลภตัวเดียวเราก็ บรรลุพระโสดาบัน เรายังจะเอาอีกเหรอความโลภตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราตัดความโลภได้ อริยะ พระโสดาบัน เกิดเต็มที่อีกเจ็ดชาติ ถ้าละเอียดขึ้นมาหน่อยก็เหลือสามชาติเหลือหนึ่งชาติ แค่ตัดความโลภตัวเดียว เพราะฉะนั้นน่ะให้พวกเราไปคิดพิจารณาดู ว่ามันจริงหรือไม่จริงที่พระพุทธเจ้าบอก กิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์ ถ้าเราตัดกิเลสได้ทุกข์เราก็จะลดน้อยถอยลง หรือไม่มีเลย กิเลสตัวนี้ถ้าแค่ตัดตัวแม่มันไป ตัวลูกมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ให้ไปให้พวกเราไปคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา ปฏิบัติไป นั่งไปดู ลมหายใจไป ก็เอามาคิดพิจารณามันจริงหรือไม่จริง โลภะเนี่ยถ้าเรา จิตเราสงบแล้วนั่ง มันจริงนะมันจริงนะมันจริงนะโลภะตัวนี้ กิเลสตัวแม่เนี่ยเราต้องตัดให้ได้ ถ้าเราตัดได้เนี่ยทุกอย่างมันก็ง่าย เพราะคนเราเนี่ยทุกวันเนี้ย มีเรื่องมีราวกันก็มีกิเลสตัวแม่เนี่ยแหละ โลภะมันมาก่อน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามมันแค่เรื่องขับรถอย่างเงี้ยบางคนขับรถ ไม่ยอมกันเพราะอะไรเพราะความโลภอยากจะไปก่อน อยากจะเอาชนะมัน พอความโลภอยากจะไม่ยอมเห็นไหมไม่ยอมข้าก็เป็นใหญ่เหมือนกันทำไมแกผิดแล้วแกต้องมาอันนี้ไม่ยอมเห็นไหม ขับรถปาดหน้ากันไม่ยอมกันเห็นไหมโทสะก็เต็มเลยเห็นไหมโมหะก็โอ้โหดีมัน มันมาแซงเราไปเราไม่ไม่อยากเราต้องชนะมันให้ได้เห็นไหม ความโลภอยากจะเอาชนะเห็นไหมโมหะ โทสะมันขึ้นโมหะมันตามมันขับจี้ก้นมันไป เดี๋ยวได้เวลาก็จะต้องแซงมันกลับ โมหะโทสะเต็มเต็มโลภะเต็มเต็มมาเห็นไหม มีเรื่องมีราวกันขึ้นละ แซงกันไม่ผ่านอ่ะคันอื่นสวนมาเห็นไหม ใครทุกข์ก็เรานี่แหละทุกข์เห็นไหมเกิดอุบัติเหตุต่างๆแทนที่จะรีบไปกลับมาต้องมามีปัญหาอุบัติเหตุ เสียบางคนก็เสียชีวิตเห็นไหมร่างกายพิกลพิการเสียเงินเสียทองซ่อมรถเห็นไหม แต่ถ้าเราไม่มีโลภะที่จะอยากเอาชนะมันก็ปล่อยมันมันอยากจะแซงก็ปล่อยมันแซงไป ให้มันมีน้ำใจเขารีบเขารีบกว่าเราเราให้มันไปก่อนเห็นไหม โลภะเราไม่มีละพอโลภะไม่มีโทสะเราก็ไม่มีเห็นไหม โมหะเราก็ไม่มีเราก็จะเย็นละ ถ้ามันจะรีบไปก็ให้มันไปก่อนนะเราตามมันก็ได้เราไม่ได้รีบขนาดนั้น ใจเราก็จะเย็นลงเย็นลง คิดพิจารณาอาจจะ บางที บางทีมันก็ยังกุ่นๆในใจเออในรถเขาอาจจะมีคนเจ็บป่วยเขาอาจจะรีบไปโรงพยาบาลเห็นไหมเราต้องคิดบวก ถ้าเราคิดบวกเนี่ยอะไรมันก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราคิดลบทันทีเนี่ย จิตเราจะเป็นอกุศลทันทีแต่ถ้าเราคิดบวกเนี่ย จิตเราก็จะเย็นเราจะมีความเมตตา ให้เราไปคิดบ่อยๆดูว่าเออมันจริงหรือไม่จริงนะ เอาในเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ แล้วเราก็จะค่อยๆเป็นคนที่ใจเย็นลงเย็นลงเย็นลง เอาพรหมวิหารสี่มาใช้มั่ง ค่อยๆคิดพิจารณาไปบางทีมันไม่ใช่ง่ายๆนะการที่เราจะละ โลภะโทสะโมหะราคะเนี่ยเพราะมันติดจิตติดวิญญาณเราไม่รู้กี่ อสงไขยกับละ กิเลสตนกิเลสทั้งสี่ตัวเนี่ย ผ่านกันนะโดนตายไปเผา ร่างกายนี้เผาไฟไปจนไม่มีละไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมันก็ยังติดจิตติดวิญญาณเรามา ถ้าเราไม่ฝึกมันตอนนี้ชาติต่อไปมันก็ตามติดเราอีก ถ้าชาตินี้เรา คิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆเอาธรรมะขึ้นมาพิจารณาดู ชาติก่อนๆเราอาจจะยังมีความโง่อยู่อวิชชาเรายังเยอะอยู่ แต่ชาตินี้เราเจอคำสอนพระพุทธเจ้าได้พบ คำสอนพระพุทธเจ้าเราต้องเชื่อพระพุทธเจ้า ว่ามันจริงหรือไม่จริงอยู่ที่เราทุกคนมีปัญญาหมดอ่ะ มีมากมีน้อยคิดพิจารณาบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง พิจารณาไป